แล้วมาดูบทสรุปศึกดวลเดือดอันสุดแสนจะเร้าใจของ Roy และเสี่ยวกัง การแก้เกมและแก้แค้นของ Roy ที่ปรับแผนมาอย่างรัดกุม คู่หยุดโลกระหว่างพระเจ้ากับพระเจ้าที่ต้องบอกเลยว่าลุ้นทีเยี่ยวเหนียวครับ 6 ตัวหลักที่ทั้งสองคนเอาลงครับผม ปู่บอมดวงร่าง2โบรอร่าง2เด็กดอกร่าง2กระบองเหล็กร่าง2แล้วก็คิงร่าง2ครับทั้ง2ทีมก็เอาตัวลงที่เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับผมเป็น meta SSR บวกแบบแท้จริงครับและสำหรับใครครับที่หาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ราคาถูกครับ นี่เลยครับผม Richman Shop นะครับเติมถูกตรงไวเติมปลอดภัยต้อง Richman Shop เท่านั้นนะครับผมถูกกว่าเติมเองเยอะมากเลยนะครับแพ็กเกจ 3,300 บาทเหลือเพียงแค่ 2,759 บาทเท่านั้นนะครับผมพอเติมเสร็จแล้วเนี่ยจะได้แบงค์ส้มนะครับผมสามารถเอาแบงค์ส้มเนี่ยไปกดซื้อทุกแพ็กเกจในเกมได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่อยากเติมครับเติมได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมสำหรับ Richman Shop นะครับฝาก Richman Shop ไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยนะครับผมแล้วมาดูคู่หยุดโลกครับ Roy ครับพลัง 119 ล้านครับเจอเสี่ยวกังพลัง 114 ล้านครับการโคจรมาเจอกันระหว่างพระเจ้าครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยเสี่ยวกังเป็นฝ่ายชนะไปครับรอบนี้ครับ Roy ครับปรับแผนปรับทีมมาแล้วก็มาเจอกับเสี่ยวกังอีกรอบหนึ่งครับ Roy ครับเปิดช้ากว่านะครับผมเล่นทางฝั่งของ King Engine เนี่ยหรือว่า King SSR บวกเนี่ยเปิดหลังนะครับผมสังเกตดูดีๆนะครับ และมาตรงนี้ใน phase แรกเสี่ยวกังจะได้ชี้บาบอมเปิดก่อนครับจังหวะ phase ที่1ครับไล่ยิงมาจังหวะนี้แล้วชี้บาบอมเปิดมาจังหวะแรกเสี่ยวกังขอเปิดก่อนละกันนะครับแมตช์นี้แล้วบึ้มมา69ล้าน damage โอ้โหแรงระยำใจซะจริงๆครับผม damage ตรงนี้69ล้านเข้าเต็มๆครับทางฝั่ง Roy ครับแต่ว่ายังยืนไหวอยู่ครับด้านนี้ Roy โดน trade คืนกลับมาไล่ยิงกลับมา1ทีครับทางฝั่งเสี่ยวกังครับและจังหวะนี้กระบองเหล็กเสี่ยวกังหมุนปาดก่อนเลยชาร์จมา13ล้าน damage แล้วก็ไล่มา12ล้าน damage ใส่แถวหลังครับโอ้โห ยังมีลูกน้องโบรอนรับ damage อยู่แล้วจังหวะนี้ King Engine เปิดมา King Engine เปิดมาในจังหวะที่2ครับผมด้านนี้ไล่แยบไล่แยบ1ทีและดูจากกระเพเด็กร่าง2ของ Roy ครับชิบะบอมเปิดมาใน phase นี้ปึ้มมา59ล้าน damage เต็มๆหน้าครับไล่แยบไล่แยบนะครับผม damage ชิบะบอมเนี่ยเหมือนจะเบากว่าเล็กน้อยแล้วก็ กระบองเหล็กร่าง2ของ Roy เอามาใช้ด้านหลังปั่นไป19ล้าน damage ปั่นไป10ล้าน damage โอ้โห หายหมดแผงครับจังหวะนี้ฮะ trade กันไปจังหวะที่2ครับ Roy ครับบอกเลยว่าทางฝั่งของกระบองเหล็กร่าง2เนี่ยเหมือนจะปั่นแรงกว่านะครับ ยังไม่มีกระบองเหล็กของใครน็อกสักคนนะครับผม Roy ก็ยังไม่น็อกเสี่ยวกังยังไม่น็อกเหมือนกันและไล่แยบมาติดไม่ย่อท้อโบลอสแยบหน้ามาหนึ่งทีใส่ปูบอม แล้วครับผมชิบะบอมแยบแยบมาแล้วก็บึ้มคลื่นมาจังหวะนี้โอ้โหแล้วก็เรียบร้อยไหมโอ้โห กระบองเหล็กของเสี่ยวกังครับผมล่วงก่อนจังหวะแรกครับเอาละครับผมท่านผู้ชมครับมาตรงนี้ King Engine ในเฟสที่2ครับผมไม่เข้าอยู่แล้วท่านผู้ชมครับด้านนี้ไล่แยบมาไล่แยบมาอีกหนึ่งครั้งและดูจังหวะนี้ครับทางฝั่งเสี่ยวกังจะได้เปิดหมุนก่อนครับแล้วลุกขึ้นมาปั่นนะไล่ยิงจังหวะนี้โดรนยิงที2ทีขึ้นมาปั่นบอล11 ล้าน29 ล้านแยบมา1ทีแยบมา2ที trade มา1ทีครับแล้วทางฝั่งของเสี่ยวกังปั่นเลยตรงนี้15 ล้านแล้วก็ปั่นอีกที9 ล้าน2แสน damage หายหมดทีมแล้วครับผมโอ้โห meta นี้มันระยำใจจริงๆครับไล่ยิง1ที2ทีทางฝั่งของ Roy รอสวนกลับแล้วครับด้านนี้ถึง turn ของ Roy บ้างครับ แล้วขึ้นมาจังหวะนี้แล้วก็ปั่นมา วือปรึบปับปุ๊บปรับโดนอาชูราครับโตแล้วปึ๊บปรับปุ๊บปรับปุ๊บปรับใส่กระบองเหล็กโอ้โห ยังได้อยู่แถวหลังครับจังหวะนี้น็อกไปอีกหนึ่งรอบแล้วครับและอาชูล่าโหมดของ Roy งัดหน้ามาที่เต็มๆ16 ล้าน damage ครับมีกระหน่ำสีม่วงครับจังหวะนี้โดนอาชูล่าโหมดต่อยคืนไปทางฝั่ง Roy ปึ๊บมา14 ล้าน damage ใส่ Roy ครับมีการฮิวเลือดมา1ที2ทีครับและดูจังหวะนี้อาชูล่าโหมดอีกหนึ่งรอบปิดไปเฟส2มา16 ล้าน7แสน damage โดนสะท้อนไปไม่ตายอะแล้วก็บอลเหล็กขึ้นมาปั่นก่อนเลยลักกันครับจังหวะนี้ครับอาจจะเป็น skill จากทางฝั่งกระบองเหล็กฟืบฟับมาโอ้โหแล้วก็ฟืบฟับไปหนึ่งทีครับล่วงไปแล้วครับผมทางฝั่งด้วงอาชูราคาบุโตทั้งคู่นะครับแต่ทางฝั่ง Roy นี่รอขึ้นมาปั่นคืนแล้วครับ12 ล้าน damage ล่วงไปหนึ่งรอบครับโดน trade คืนกลับมาปั่นกันไปปั่นกันมาครับนี่แหละครับผม meta ความเร็วใน meta กระบองเหล็กนี่ต้องบอกเลยว่าแทบจะไม่ได้ใช้แล้วครับโดนเปิดก่อนก็โดนอย่างนี้แล้ว12 ล้าน damage โอ้โห และจังหวะนี้บึ้มมาเรียบร้อยครับผมตายอีกหนึ่งรอบโดนสะท้อนไปฮะกระบองเหล็กเจอกับกระบองเหล็กลอยขึ้นมาปั่นทิ้งและโดน trade คืนกลับมาโดนยิงคืนกลับมาเกือบตายนะผู้ชมครับโอ้โหแล้วปั่นคืนไปแล้วก็มาปั่นคืนมาโอ้โหโดรนของคิงนี่ต้องบอกเลยว่าถ้ายิงตายแล้วปิดเกมเลยครับผมเรียบร้อยครับ เป็นทางฝั่ง Roy เก็บชัยชนะไปในสัปดาห์นี้ครับเจอกับเสี่ยวกังครับศึกดวล global ศึกดวลของพระเจ้าครับความเร็วนี่ไม่ต้องเกี่ยงกันแล้วครับผมลงเร็วไม่ใช้ครับผมเปิดที่หลังกว่าดังกว่านะท่านผู้ชมครับจังหวะนี้ และนี่แหละครับผมคือศึกดวลเดือดในประจำสัปดาห์นี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดคลิปเป็นมันแบบนี้ด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับผมสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ครับผมนี่นะครับ Richman Shop นะครับเติมถูกตรงมาเติมปลอดภัยต้อง Richman Shop เท่านั้นนะครับผมสำหรับใครอยากเติมก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็มาสั้นๆมาเร็วๆนะจ๊ะ